แค่ป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้าอย่างเดียวคงไม่พอ จะดีกว่าไหมถ้าหากแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าที่คุณใช้อยู่สามารถกันลามไฟได้ด้วย เตย พี ที ไอ Group Product Expert Rubber and Plastic Innovation วันนี้จะนำคุณมาทำความรู้จักแผ่นยางฉนวนไฟฟ้ากันลามไฟแบรนด์ ElectroMer กันค่ะ มีที่เดียวในไทย แผ่นยางฉนวนไฟฟ้ากันลามไฟแบรนด์ ElectroMer เป็นแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าที่เกิดจากทางทีม ElectroMer เราได้รับโจทย์มาจากทางลูกค้า เนื่องจากลูกค้าเคยประสบปัญหาเกิดอุบัติเหตุเพลิงไหม้ห้องควบคุมไฟฟ้า อย่างที่คุณคงทราบดี แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าเกรดธรรมดาทั่วไป เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเมื่อเกิดอุบัติเหตุเพลิงไหม้ ยิ่งส่งผลให้ห้องควบคุมไฟฟ้าได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ทางทีม ElectroMer เราจึงเร่งพัฒนาสูตรการผลิตขึ้นมาใหม่ เลือก flame retardant ที่ดีที่สุด เพื่อให้แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าสามารถทนต่อการลามไฟ ดับทันทีที่ติดไฟ และยังคงคุณสมบัติต้านทานกระแสไฟฟ้า ทนแรงดันไฟฟ้าได้ตามมาตรฐาน ไอ อี ซี ตลอดระยะเวลากว่า หนึ่ง เดือน ที่ทางทีม ElectroMer เราได้ทำงานเป็นอย่างหนัก ปรับปรุงพัฒนาสูตรการผลิต การทดสอบคุณภาพแผ่นยาง ทั้ง Physical Property ค่าความต้านทานไฟฟ้า และระดับการทนการลามไฟ เลือกสูตรการผลิตที่ดีที่สุด และเราก็ได้แผ่นยางฉนวนไฟฟ้ากันลามไฟที่ดีที่สุดพร้อมให้คุณใช้งาน แผ่นยางฉนวนไฟฟ้ากันลามไฟแบรนด์ ElectroMer ถือว่าเป็นแผ่นยางฉนวนไฟฟ้ากันลามไฟสุดยอดแห่งปี ทนแรงดันไฟฟ้าสูงตามมาตรฐาน ไอ อี ซี และทนการลามไฟ ยู แอล เก้าสิบสี่ มาพร้อมอายุการใช้งานยาวนานมากที่สุด ห้าถึงเจ็ด ปี ปัจจุบันแผ่นยางฉนวนไฟฟ้ากันลามไฟแบรนด์ ElectroMer ได้รับความไว้วางใจในกลุ่มบริษัทมหาชนและองค์กรขนาดใหญ่ เลือกใช้งานไปปูพื้นติดตั้งห้องควบคุมไฟฟ้าที่ต้องการความปลอดภัยขั้นสูงสุด ทั้งในโรงงานอุตสาหกรรม รถไฟฟ้า ตึกอาคารต่างๆ ที่มีตู้จ่ายไฟฟ้าแรงดันสูง แผ่นยางฉนวนไฟฟ้ากันลามไฟแบรนด์ ElectroMer ได้ผ่านการทดสอบค่าทนแรงดันไฟฟ้าตามมาตรฐาน ไอ อี ซี มีใบ certificate รับรอง ซี โอ เอ Test Report และใบ certificate ยู แอล เก้าสิบสี่ แผ่นยางฉนวนไฟฟ้ากันลามไฟของคุณจะได้รับการประกันสินค้า หนึ่ง ปี เราจะส่งให้ฟรี และมีบริการรับติดตั้งหน้างาน ให้คุณปลอดภัยขั้นสูงสุด ทนแรงดันไฟฟ้าสูงตามมาตรฐาน ไอ อี ซี และทนการลามไฟ ดับทันทีที่ติดไฟ แผ่นยางฉนวนไฟฟ้ากันลามไฟแบรนด์ ElectroMer มีที่เดียวในไทย เรื่องความปลอดภัยจากกระแสไฟฟ้า มั่นใจให้แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าแบรนด์ ElectroMer ดูแลคุณ หากคุณสนใจผลิตภัณฑ์แผ่นยางฉนวนไฟฟ้ากันลามไฟ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และรับบริการติดตั้งแผ่นยางฉนวนไฟฟ้ากันลามไฟได้ที่แบรนด์ ElectroMer ค่ะ